ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอวิธีการใส่ SD card นะครับของตัวกล้องของ xiaomi นะครับทุกรุ่นนะครับ ซึ่งกล้องของ xiaomi เนี่ย ที่ล็อกมันนะครับจะอยู่ลึกนะครับ เราต้องกดลงไปนะครับ สมมติเราไม่มีเล็บนะครับ สมมติว่าเราไม่มีเล็บ เราใช้นิ้วเนี่ยกดลงไปนะครับ กดลงไปดันลึกแล้วนะครับจมไปแล้วประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวกล้องมันก็ยังไม่ล็อกนะครับ อันนี้เนี่ยจมแล้วนะครับ ปล่อยไปตัวกล้องก็ยังไม่ล็อกนะครับ ถ้าสำหรับใครมีเล็บเนี่ยให้เอาเล็บจิกเข้าไปเลยนะครับ จิกให้มันลึกที่สุดแบบนี้นะครับ จิกให้มันลึกที่สุดแล้วก็ปล่อยนะครับมันถึงจะล็อกได้นะครับ อันนี้เนี่ยแต่ถ้ากดไปแบบนี้นะครับ มันก็ยังไม่ล็อกนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีเล็บเนี่ยเราจะกดได้แค่เสมอนะครับ เสมอตัว กล้องนะครับมันไม่ล็อก ถ้า หากลูกค้าไม่มีเล็บนะครับ หาไม้บรรทัดหรือ อะไรก็ได้นะครับ ที่มี ขอบเล็กๆนะครับช่วยกดนะครับ กดนะครับ กดเข้าไปให้มันติดแบบนี้เลยนะครับ กดให้ลึกที่สุดนะครับ จนแบบมันจะกดไม่ได้แบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยกดให้ลึกที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยดูอีกทีนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะล็อกขึ้นมานะครับ ต้องกด ให้ลึกที่สุดนะครับ กดให้มันติดเลยนะครับ มันจะมีเสียงดังแก๊กนะครับ แสดงว่าตัวล็อกเนี่ยมันล็อกแล้วนะครับกดไปแบบนี้นะครับ ให้มัน กดลึกแบบนี้เลยนะครับ ให้มันไม่เห็น SD card แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยลูกค้าก็ส่งตัวสินค้านะครับ กลับมาให้ทางร้านตรวจสอบดูอีกทีนะครับ เพราะว่าจากที่ทางร้านเจอปัญหาแบบนี้นะครับ กับลูกค้าท่านอื่นเนี่ย พอมาถึงทางร้านเนี่ยมันก็กดได้ปกตินะครับ ก็เลยอยากถ่ายวิดีโอให้กับทางลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ ว่าที่จริงเนี่ยมันต้องกดลงไปลึกๆนะครับ ถ้ามีเล็บนะครับ เอาเล็บจิกเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ